หนึ่งเทคนิคสำคัญในการเทรดให้ประสบความสำเร็จ วันนี้พงมีหนึ่งเทคนิคสำคัญนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะช่วยให้การเทรดประสบความสำเร็จ เพื่อนๆหลายคนเคยเป็นไหมครับว่าเวลาที่เราวางแผนมาแล้ว เราคุยกับเพื่อนในกลุ่มมาแล้ว หรือเรารอสัญญาณหรืออะไรก็ตามไม่รู้จากกลุ่มครูโค้ชมาเรียบร้อยแล้ว แต่มันจะมีช็อตสำคัญช็อตหนึ่งที่จังหวะที่แบบมันไปแล้ว เราวางแผนไว้แล้วเราดูไม่ทันเรามัวแต่แบบคิดนานคิดเยอะจนทำให้ราคามันผ่านไปเรียบร้อยแล้ว และนั่นคือทำให้เราอะตกรถไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนส่วนมากพอเราตกรถนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลัวกลัวจะแบบเฮ้ยมันไปแล้วจะไม่ได้กำไรเห็นเพื่อนที่เขามากับเราได้กำไรเยอะแยะเลยจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่เข้าตอนนี้นะกลัวจะไม่ได้กำไรแบบเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามไม่รู้จนทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบความกลัวว่าจะไม่ได้โชว์กำไรจะไม่ได้เงินหรืออะไรก็ตามไม่รู้จนทำให้เราเผลอกดสถานะเข้าออเดอร์ไปโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจังหวะนั้นแผนมันจบลงเรียบร้อยแล้วเรามาช้าแล้วทำให้แทนที่เราจะกำไรส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นะมักจะขาดทุนเสมอจากการที่เข้าเล่นในจุดจุดนี้มันคือเข้าช้าหรือว่าภาษาแต่ก่อนเลยนะคือลุกช้าไปนั่งล้างชามเลยจ้าเพื่อนได้กำไรกินอิ่มนอนหลับเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นวันนี้พงมีหนึ่งเทคนิคสำคัญมาให้ครับสำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะพงอยากจะมาบอกทุกคนว่าว่าถ้าเราตกรถแล้วสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดซึ่งคือหนึ่งเทคนิควันนี้ครับที่พงจะมาแชร์กับทุกคนฟังก็คือเทคนิคที่เรียกว่าเย็นให้พอรอให้เป็นคำถามคือทำไมต้องเย็นให้พอแล้วรอให้เป็นทำไมมันถึงเป็นเทคนิคสำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติเราเข้าไปแล้วแล้วเราไม่ได้กำไรเรากลับขาดทุนวิธีการคือเราต้องแก้งานให้พอร์ตกลับมาที่เดิมก่อนซึ่งมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งสุขภาพจิตแต่ลองคิดดูครับถ้าเราเย็นให้พอรอให้เป็นเราอยู่นิ่งๆได้เราไม่ต้องแก้พอร์ตครับเราอยู่ที่เดิมและรอรถรอบใหม่มารอจุดทำกำไรรอบใหม่มารอแผนใหม่มาแล้วเราเข้าไปเล่นจุดนั้นถ้าเราเล่นถูกเราจะได้กำไรทันทีแต่กลับกันครับกับตรงกันข้ามกับเพื่อนที่ตกรถแล้วเล่นไปเสียถ้าเขาทำถูกเขาจะแค่กลับมาที่เดิมไม่กำไรเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นหนึ่งเทคนิคสำคัญเลยนะที่มือใหม่ควรรู้ครับว่าถ้าเราตกรถแล้วทำตามแผนไม่ได้แล้วผิดพลาดแล้วอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเย็นให้พอรอให้เป็นจึงเป็นหนึ่งทักษะสำคัญในการเทรดเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเทรดครั้งนี้นะครับหวังว่าทุกคนทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับแล้วพบเกร็ดความรู้ดีๆได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย